ผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาเนี่ยนะครับก็นำส่วนราชการประชุมเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริของกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล นายวีรชัยนาคมาศครับท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนำส่วนราชการกระทรวงมหาดไทยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมครับเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริของกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลซึ่งได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยครับ กล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องของการสร้างความยั่งยืนให้กับความเป็นไทยจากห้องประชุมราชบพิตรอาคารดำรงราชานุสรณ์กระทรวงมหาดไทย สำหรับการประชุมเพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริของกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะในประเด็นที่สำคัญเพื่อประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของหน่วยงานในระดับพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนก็ประกอบไปด้วยการแก้ไขปัญหาความยากจนการสร้างแหล่งน้ำขนาดเล็กเรื่องโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่การพัฒนาดินโครงการปิดทองหลังพระและการถอดรหัสพรอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อนำมาต่อยอดพัฒนาให้เป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป